สวัสดีครับ มื้อนี้พ่อลูกสองก็พาออกหมายล่าปลาคือเก่านะครับ มื้อนี้มายืนเบิ่งปลากรายขึ้นนะครับ มาทุกเทื่อก็ขึ้นอยู่นี่นะครับผม มากับนี่นะครับ ตัวหมันนะครับผม ตัวหมันตัวเก่านี่นะครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งกันนะครับผมว่ามื้อนี้จะเห็นปลากรายขึ้นบ่นะครับ สิได้สับจักตัวบ่นะครับ แต่ว่าก็เห็นขึ้นอยู่นะครับ พู้น เดี๋ยวค่อยยับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นอยู่นี่ซะก่อนนะครับผม ว่าปลาจะขึ้นกี่ตัวนะครับ มาบางหันขึ้นสามนะครับ แต่ว่าจับเวลาไว้แล้ว 6 นาทีนะครับผม ยังบ่ทันได้โผล่ ก็สิประมาณ 10 กว่านาทีนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อครับผม กดติดตามให้พ่อลูกสองแหน่เด้อครับ ในการหาปลานะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับ ปลาขึ้นดีๆนะครับ แต่ว่าได้ยืนต่ำนะครับ ต้นไม้ก็มีแต่มดแดงนะครับผม เลยได้ยืนพื้นนะครับ อาจจะยิงยากจักหน่อยนะครับพี่น้อง พ่อลูกสองก็สิพยายามนะครับ ปลามีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับผม ตัวหนึ่งก็ขึ้นอยู่ตอดำๆนะครับ ตัวหนึ่งขึ้นอยู่หั่นนะครับ อุ๊ย นะครับ เห็นบ่ มันไกลนะครับ ยิงไปก็บ่ถืกนะครับ นี่ถ้าเอาไอ้ตัวที่ขึ้นใกล้ๆนะครับ กัดกันหางสอยหมดพี่น้อง อุ้ย บ่โดน บ่ขึ้นวะ ปลาพลิกกลับ ขึ้นนี่นะครับ เมื่อกี้นะครับ ปลากรายนะครับ ใส่สวยนะครับ ขึ้นนี่อีกสองตัวนะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่นี่ไวนะครับ ขึ้นอยู่นี่ช้าแน่อยู่นะครับ โอ้โห ไอ้ขาว ไอ้ขาวใหญ่ โอ้โห กาย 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 จังบ่เนาะ ปลาบ่ยอมพี่น้อง ปลาบ่ยอม บ่ยอม แต่ว่าก็บ่ให้ไป เดี๋ยวปลด ปลด รอซ้ำ ซ้ำ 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 จะได้ไปฮับลูกอยู่โรงเรียนนำนะครับ ลูกสอง เลยฟ้าวจักหน่อยนะครับ นี่ก็ซ้ำสักคนเนาะพี่น้อง ถืกบ่ล่ะ ดอกซ้ำถืกบ่ อุ้ย ซ้ำบ่ถืก ซ้ำบ่ถืกซ้ำ เดี๋ยวปลดกล้องนะครับ ปลดเครื่องสื่อสารลงเอากันนะครับ โอ้ เปียกบ่ได้ปลา มื้อใดก็ได้ ได้แล้ว ได้แล้ว ครับ เพิ่งได้นี่นะครับ ก็สิได้กลับเลยแหละครับ แม่นครับ ใส่ 2 โล นี่ครับ เดี๋ยวครับ ขอกลับก่อนเลยนะครับผม ฟ้าฮ้องมาแล้ว สิได้ไปรับลูก <laughs> คลิปนี้ขอกลับก่อนนะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ มาเบิ่งนาบ่ครับ